เดี๋ยวสิ รออยู่รออยู่แล้ว เมื่อคืนมึงกินข้าว
บ้านเราเนี่ยพอมันปุ๊บเนี่ย
ဆိုပါပြောအမအစာမစားရင်မနေ့တော့လည်းပြောပြီးတော့မနေ့ပြောတာဟာလေဦးဆောင်ဖြစ်နေနော်ဒီစနာငါ
ก็ในจำนวนที่ เราต้องสุ่มตรวจคัดกรองหาเชื้อโควิดตามแนวชายแดนก็เป็นเป้าหมายตามที่ กรมควบคุมโรคกำหนดให้นะครับ ไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย เคสนะครับ ซึ่งเราก็ได้ ร้องขอหรือว่าจัดทำแผนไปประมาณ หนึ่งร้อย เคสครับบริเวณจุดนี้ครับ
เลือกกลุ่มตัวอย่างยังไงคะ
ก็เป็นกลุ่มตัวอย่างที่อยู่ติดแนวชายแดน เช่นกลุ่มแม่ค้าตามตลาดที่ตามแนวชายแดน บ้านเรือนที่อยู่ติดติดเขต คือตรงพระเจดีย์สามองค์เนี่ย บ้านเรือนเรามันจะติดกันใช่ไหมกับเพื่อนบ้านไม่มีอะไรขวางกั้นเลย บ้านชนบ้านหลังชนหลัง คือก็จะเอา ประชาชนที่อาศัยอยู่ในเขตไทยที่อยู่ติดตามแนวชายแดน หรือตรงบริเวณด่านพระเจดีย์สามองค์ทั้งหมด ในกลุ่มนี้ครับมาคัดกรองโดยโดยการเก็บตัวอย่างน้ำลายครับ
ทั้งหมดนี้เราจะทราบผลประมาณ ใช้ระยะเวลากี่วันครับ
ก็ เราต้องส่งตรวจภายในหลังจากเก็บในห้าชั่วโมงไปถึงศูนย์ วิทยาศาสตร์การแพทย์สมุทรสงครามนะครับ ซึ่งพอเก็บเสร็จเราก็ไปก็คาดว่าไม่เกินสามวัน ซึ่งจะพอดีกับมาตรการที่เรา เข้มข้นไว้สิบสี่วันพอดี ซึ่งจะครบในวันที่ห้านี่ผมคาดว่าเราจะทราบผล ในเร็วๆนี้ครับ